สวัสดีค่ะ FC แฟนช่องแม่น้อยผ้ารวยมนทการผ้ารวยเซียนซาอูผ้าโชค มื้อนี้เฮาก็มาไปตามต่อแนวทางลาวสตาร์จากอาจารย์เซียนซาอุเนาะค่ะลาวสตาร์ แอดมินถามมาโอ้ยโทษค่ะ FC ถามมาว่ามันเป็นลาวของเวลาจากโมงว่าซั่นมันเป็นเวลาบ่าย 3 โมงครึ่งของประเทศไทยเด้อค่ะลาวสตาร์บ่าย 3 โมงครึ่งของประเทศไทย คุณขวัญใจให้รอดถามมาเนาะค่ะลาวสตาร์เวลาบ่าย 3 โมงครึ่งของประเทศไทยเด้อค่ะ ให้จื้อเอา มันก็มีหลายเวลาคือว่าล่ะ แต่ว่าของอาจารย์เซียนซาอุเพิ่นลงมานี่บ่าย 3 โมงครึ่งของประเทศไทยเด้อค่ะ มื้อนี้เฮาก็มาเบิ่งกันเด้อค่ะว่าลาวสตาร์ของอาจารย์เซียนซาอุเพิ่นสิให้แนวทางมาตัวใดก็มาเบิ่งไปพร้อมกันเตรียมสมุดปากกาจดไปพร้อมกันเนาะค่ะ เดี๋ยวนี้ทางอาจารย์เซียนซาอุเพิ่นก็อยู่ในสายแล้วเพิ่นรออยู่ในสายแล้ว สวัสดีค่ะอาจารย์เซียนซาอุ
สวัสดีครับผมไอ FC สบายที่ทุกผู้ทุกคนเนาะทั้งแอดมินสบายดีกันบ่
สำบายดี
โศกมันบ่เมื่อวานลาวสตาร์เฮากะหลุดเนาะมันโตเจาะมันไปเข้าโตวิ่งเนาะเฮาวิ่งไว้ให้เฮาให้0กับ3กะทั้งเมื่อมัน703แม่น้อยพารวยเราก็ลงให้อยู่ดอกให้ FC เพิ่นจับเอาก็ได้บอกอยู่ถ้าย้ำน้ำเลขวิ่งนั่นล่ะย้ำน้ำเลขวิ่งนี่แหละมันโอเคนะก็เมื่อวานนี่ก็เฮียนเสือเพิ่นก็ลุ้นอยู่เด้เห็นมัน3ก็แล้วว่ามันสิมา7มันมาอีหลีอ่ะมันมาใส่กันอีหลีเลข703มันเนาะ
ออกเลขเด่นใส่กันที่
ออกเลขเด่นใส่กันดีว่าแม่น้อยเราลงมาให้ FC จับเอาเอง ก็เลยมีใน3ตัวแต่ว่าอาจารย์เซียนซาอุลงให้2ตัว0กับ3เอาแค่นั้นละมื้อนี้ก็คือเก้านั่นละ เอามาจดเลขเด่นเลขวิ่งเฮาก็6 9 2ก็มาเอา9กับ2อันละ2ตัวสุดท้ายนี่ละ จับเอาตัวนี้เป็นตัวเน้นเนาะ692เด้อเลขเด่นเลขวิ่งเฮาเด้อ
692
692 FC ก็มาเอา2ตัวท้ายนี่ละ9กับ2เนี่ยตัวเน้นตัววิ่งคันบ่มักบ่ชอบเพื่อ ที่อาจารย์เซียนเซลเพิ่นจับ คู่จับยังไห้กับเขาก็มาผสมกันเอาน้อยๆเนี่ย กินกลมๆนี่นะ เอา2ตัว บนล่างเนี่ยก็24 25 92
24 25 92
93 94 95
93 94 95
อันนี้เป็นเลข2ตัวของเล่าสตาร์เฮามื้อนี้เนาะ เอา3ตัว864 795
864 795
245 692
245 692
อันนี้เป็นลาวสตาร์ของ มื้อนี้เนาะ เป็นลาวสตาร์ของ วันที่13สายตรงได้ FC สายตรง การเสียสูเพิ่นให้มีสายตรงเลย
จะ
สายตรง
กลับไว้น้ำแน่นหลา
ก็แล้วแต่ FC ว่าต่อไป FC ก็ ไม่สลัดอยู่แล้ว FC บ่ต้องห่วงดอก FC อาจารย์เทียนซาอูเพิ่นเรียนสลัดอยู่แล้ว เพิ่นเก่งกว่าไทเฮาเนาะเรื่องเรียนนี่ บ่รู้จักคือหยังนี่ ขอให้ได้ตัวเด่นตัวดีไปเพิ่นจัดรถดอก เพิ่นก็สิไปใส่หลายท่านหลายอาจารย์ทั้งของเพิ่นแน่คุณนนออกมา เพิ่นก็ผสมของเพิ่นมันก็ถูกตัว ขอให้เพิ่นได้ตัวหลักตัวยืนมันเนาะ เลขเด่น เลขเด่นเลขวิ่งลูกของจันเทียนสือมันที่โดยมากมันที่อยู่ หลักหน่วยหลักสิบเด้อ FC คำว่ามันขยันใส่นั่นให้ FC สังเกตเอา มันขยันบนหรือมันขยันล่างก็ให้ FC เฮาสังเกตเบิ่ง เอาย้ำอีกที่หนึ่งเนาะลาวสตาร์เฮาเนาะย้ำ อีกจะครั้งหนึ่ง เด่น692ก็มาเน้นตัววิ่งรูดกับ9กับ2นั่นละ FC สิว่าเน้นตัววิ่งตัวใดเนาะภาษาบ่รู้จักกันนะ คำว่าวิ่ง FC อยากมักบนก็จัดบนมักล่างก็จัดละเรื่องสิ ตีควบก็ได้ล่างบน2ตัวนะ9กับ2นั่นนะ2ตัว24 25 92 93 94 95 สามตัว 864 795 245 692 นี่ล่ะ FC เฮา ขอให้ FC เฮาโชคๆ มันๆ กันคือเก่าเด้อมื้อนี้เด้อ ก็มันก็มีเข้ามีหลุด อันนี้เซียนเสือเพิ่นให้ไว้เป็นแนวทางเด้อ ก็เฮาก็พยายามเฮ็ดให้ดีที่สุด วันต่อไปให้ FC นะ อยากให้ FC ได้เนาะ
ค่ะ
เฮ็ดขึ้นมาก็เพื่อเป็นแนวทาง คันบ่เฮ็ดไปสิถามหาเซียนซาอุเด้ คือบ่ติดตามลาวให้แน่ ปฏิว่าเด้ FC เอา ท้ายสุดสุดท้ายก็ให้ FC เฮามีสุขภาพแข็งแรง ให้อยู่ดีมีแฮงทุกผู้ทุกคนเด้อ ให้มีโชคมีลาภกันในมื้อนี้ และมื้อต่อๆ ไป สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ อาจารย์เซียนซาอุที่มาให้แนวทางมื้อนี้ ก็ขอให้อาจารย์เซียนซาอุมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามีเด้อ อาจารย์เซียนซาอุก็ได้ กับพี่น้อง FC เฮาก็เบิ่งเอาเด้อค่ะ เบิ่งเอาจดเอาลาวสตาร์ของอาจารย์เซียนซาอุมื้อนี้ก็มีนี่ล่ะค่ะ อาจารย์เซียนซาอุเพิ่นก็เว้าให้แล้วเนาะ เลขเด่นเลขเจาะเพิ่นก็ทบทวนให้แล้ว ถ้า FC มักก็จัด ขัดก็ผ่าน ทางช่องเฮาก็เป็นเพียงสื่อกลางให้แนวทางเท่านั้นเนาะค่ะ ตัวเลขทุกตัวมันก็มีเข้ามีหลุดเป็นธรรมดา ถ้า FC มักก็จั่งค่อยจัด ขัดก็ผ่าน ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและก็รับฟังเนาะค่ะ สุดท้ายนี้ก็ขอให้พี่น้อง FC เฮามีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี ขอให้มีอายุ วัณโณ สุขัง พลัง สุคนเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ